สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิป Pick a Card เช่นเคยนะคะ ไม่เสียเวลา กับหัวข้อที่มีชื่อว่าไม่พูดอะไรเยอะเลยนะ หัวข้อที่มีชื่อว่าทำไมนะเขาคุยกับเราน้อยลงนะคะ มีทั้งหมด 3 กองให้เลือกเหมือนเคยนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้น นึกถึงอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวเขา วันเดือนปีเกิด ชื่อ หน้า เสียง ความรู้สึก ใส่ความรู้สึกลงไป กับสิ่งที่คุณอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามถึงเขาแล้วก็มาเลือกหน้าการ์ดกันเลยนะคะว่า ทำไมเขาคุยกับคุณน้อยลง อ่ะ เดี๋ยวเลือกเลยนะ กองที่ 1 หัวใจ กองที่ 2 Infinity กองที่ 3 The Sun นะ เลือกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กองที่ 1 นะคะ หัวใจ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำไมนะเขาคุยกับเราน้อยลงนะคะ ช่องนี้ค่อนข้างที่จะกระชับหน่อยนะ ถามอะไรตอบแค่นั้นนะคะ จนกว่าเราจะได้คำตอบจริงๆของคำถามนั้นนะทำไมเขาคุยกับเราน้อยลงนะตอนที่ทำไมเขาคุยกับเราน้อยลง ไพ่แตกแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ขออภัย Two of Wands นะคะ ทำไมเขาคุยกับเราน้อยลง เขานิ่งเงียบอะ เหมือนเขารอเรามากกว่าหรือเปล่า นะคะ แสงไม่ค่อยมี เนี่ย Two of Wands นะคะ เขานิ่งเงียบ เหมือนเขารอการติดต่อเช่นกัน ไม่แน่ใจว่า คุณหรือเขาเงียบใส่กันแน่ หรือว่าต่างคนต่างเงียบ คนนี้เงียบ อีกคนนึงก็เงียบ โอเค เขาก็เลยรอ คุณเองก็รอในสถานการณ์นี้มันไม่ใช่แค่เขารอ คือคุณเองอ่ะก็รอเช่นกัน ก็เลยมาถาม ไพ่ของ Two of Wands ก็คือการรอคอยการติดต่อการสื่อสารเนาะ รอแบบ ฉันก็มั่นใจในของฉันว่า ยังไงเธอก็ต้องติดต่อมา คุณเองคุณก็มั่นใจนะ แต่ว่าเขายังไม่ติดต่อมาไง หรือว่าคุยกันน้อยก็ ต้องมาดูเพิ่มเนาะ Nine of Cups เนี่ย แต่ก็ยังมีเสน่ห์ต่อกันอยู่นะ ยังมีแรงดึงดูดอยู่นะคะ ทุกๆครั้งที่มีการติดต่อหรือว่า พูดอะไรที่แบบไม่ใช่พูดสิ เหมือนอยู่ไกลกัน ผ่านโซเชียล เห็นร่างกายหรือว่ารู้สึกว่า อีกฝ่ายหนึ่งมีเสน่ห์ นะคะ พอมีเสน่ห์อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเข้าหา อะไรประมาณนี้ จะเป็นช่วงแบบนั้น แล้วก็จะเฟดออกไป แล้วก็บอกว่านิ่ง แล้วก็รอการติดต่อ น่าจะเป็นกันทั้งคู่ และทั้งคู่เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์เช่นกันนะคะ เหมือนเป็นแรงดึงดูดให้แก่กันด้วยนะคะ น่าจะเกิดจากอะไรอีกนะ ดูก่อน Hermit เกิดจากการพูดน้อย ไม่พูดเยอะ หรือว่าบวกไปกับการขี้เขินขี้อายก็ได้ ไม่อยากพูดมาก รู้ๆกันอยู่อะไรประมาณนี้ ก็ใช่ก็รู้ แต่ว่าเราก็ต้องการความมั่นใจ take action ที่ชัดเจนมากกว่านี้เนาะ อยู่ดีก็เฟดออกไป อยู่กับตัวเอง นะคะ เขานะ แล้วก็มีอีโก้อยู่กับตัวเอง อะไรประมาณนี้นะ ตัวเราก็เลยเฟดออกมาเนี่ย ถามว่ายังมีความรู้สึกแบบนี้ไหม Ten of Cups มีค่ะ มีให้กันล้นกว่าเดิม คือเหมือนต่างคนต่างเฟดออกไปใช่ไหม แล้วความรู้สึกมันยิ่งมากขึ้นกว่าเดิม ยิ่งไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อพูดน้อยอ่ะ มันยิ่งคิดถึงยิ่งทรมาน อ้าว มันไม่ใช่แค่คุณเป็นนะ เขาก็เป็น เขาก็เป็นนะ การที่เขาคุยกับคุณน้อยลงอ่ะ Princess of Swords จะมีการมาพูดคุยกัน แต่เป็นการพูดคุยแบบไว้เชิงกันอะ ไว้เชิงกัน นะคะ ก็ไปบวกกับสถานการณ์ของคุณ ว่าพวกคุณไว้เชิงกันยังไง ช่องนี้ไม่อธิบายเยอะเนาะ ไว้เชิงกันแต่ถามว่ามีความรักไหม มีนะคะ คุณอาจจะกลายเป็นผู้หญิงแบบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะเป็นประมาณนี้สลับกันเลย หรือคุณดูว่าคุณเป็นฝ่ายไหนแล้วกัน ฝ่ายที่มีความรักแบบประนีประนอม หรือว่าฝ่ายสายนิ่งสายแข็ง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแล้วกันนะ ไปดูว่าคุณเป็นใครในนี้ พลังงานของคุณสองคนนะ ดูดีๆนะ โอเค ประมาณนี้นะคะ การที่เขาไม่ค่อยคุยกับเราคือ เขา น่าจะเป็นจังหวะหนึ่งที่เฟดออกไปแค่นั้นน่ะ เป็นจังหวะหนึ่งแค่นั้น จังหวะที่มัน passion ช่วงโปรนั้นมันหายไปแล้วมันก็เฟดออกไปแล้วก็กลับมาแล้วก็เฟดออกไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะ มองเป็นแบบนี้เนาะ ขึ้นกับการอารมณ์เบื่อหน่ายด้วยทั้งคู่เบื่อหน่ายทั้งคู่ ขอดูไพ่นางฟ้าเพิ่ม Give your relationship a chance นะคะนี่ บอกแล้วเดี๋ยวก็มีการกลับมาพูดคุยกัน พูดคุยแบบไหนให้อภัยกันไหมมันอยู่ที่คนแต่เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ให้โอกาสกันได้นะคะ ให้โอกาสกันได้กลับมาเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจกันได้อีกครั้งหนึ่ง This could be the one นี่แสดงว่าต่างคนต่าง รักกันชอบพอกันนั่นแหละรู้สึกว่าคนนี้ก็คือคนที่ใช่คนเดียวเขาเองก็รู้สึกเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันเฟดออกไปมันน่าจะเป็นระยะเวลาโปรโมชั่นของความสัมพันธ์ แล้วมันก็กลับมาแล้วมันก็ เป็น off off on on อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้บางคู่บางกรณีนะคะ มากน้อยก็แล้วแต่ ระยะเวลาของพวกคุณที่ทำร่วมกันมาทำอะไรล่ะ กรรมดีกรรมไม่ดีอะไรก็ว่าไปนะคะ ขอดูเพิ่มนะ มันขึ้นของการแบบเป็นคู่ partner กันได้ดีด้วยนะคู่ของคุณนะ Forgiving and learning เนี่ยขึ้นมาแสดงว่า คุณต้อง heart to heart conversation แล้วแหละเพราะว่าความสัมพันธ์เนี้ยต่างคนต่างไว้เชิงแล้วก็ คือพูดน้อยกันทั้งคู่ แล้วก็จะคิด ไปเองแล้วก็มาดูไพ่ นะคะโดยเฉพาะคนที่มาดูนี่แหละเราไม่ได้ว่าให้คุณนะ ก็ยินดีนะคะที่เขาขอบคุณที่เข้ามาดูแล้วกันนะแต่เรา เหมือนเราพูดให้รู้ว่าคุณมาดูไพ่อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้น มันอยู่ที่ตัวของเราว่าเราจะเสพสื่อไหมจะดูไหมแค่นั้นนะคะฮันนีมูนเกิดขึ้นเนี่ย จะกลับมาพูดคุยกันเปิดอกคุยกันค่ะ ถือว่าค่อนข้างที่ดีด้วยนะเปิดอกคุยกันเผลอๆแบบอีกฝ่ายนึงปะชวนไปนั่นไปนี่อย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าให้อภัยกันง่ายมาก Let your friend help you เนี่ย จะมีสื่อกลาง นะคะสื่อกลางที่จะช่วยคุณไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพื่อนเป็นโซเชียลหรือว่าเป็นอะไรแต่ที่ดูแล้วน่าจะเป็นโซเชียล ประมาณนี้นะคะกองที่1ตรงไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะกองที่2นะคะ Infinity เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะคะเขาคนนั้นถึงแบบเฟดออกไปแล้วก็คุยกับเราน้อยลงนะคะ โอ้ มันเด้งออกมาเอง จบไพ่ของการจบ จบแบบกระทันหัน แบบฉับพลัน จบแบบ ด่วนจีจบแบบเอี่ยงวะ จบแบบค้างคา จบแบบ หักเลย โอเค ไม่พูดต่อ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ จบแบบยังมีเยื่อใยนิดนึง ไม่ใช่ไม่มี ยังมีอยู่ ยังมีค่ะ แต่จบแบบนิ่ง ยังมีเยื่อใยเพราะว่ายังมีไพ่ความรักเกิดขึ้น จบแบบนิ่ง หาย งง งงมาก งงไก่ตาแตก เด้งออกดีมาก แล้วก็เศร้าเสียใจ น่าจะเป็นฝ่ายเรานี่แหละ พอรู้คำตอบแล้วอยู่ดีเขานิ่งไปเลย นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราเสียใจ เสียใจแบบงงๆ กุหลาบก็อยู่ข้างหน้า คุณให้ฉันแล้วคุณก็ทำมันพัง อะไรประมาณนี้ โอเค งงจ้า The Empress เกิดขึ้น เขาทำกับคุณได้ไงอะ แค่นี้แหละ เขาทำกับ The Empress ได้ไง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง แต่คุณมีจิตใจที่ดี เป็น The Empress คนที่ดูไพ่แบบคุณจะรู้ The Empress ก็คือแบบค่อนข้างมีความเป็นแม่ มีความเป็นถ้าเป็นผู้ชายมาดูคุณก็จะมีความเป็นผู้หญิง หรือว่ามีความเป็นแม่ ไม่ได้บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงนะ แต่มันมีพลังงานของความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีความเป็นแม่สูง ใส่ใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นผู้ให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาทำกับคุณได้ยังไง แบบงงๆอ่ะ หรือว่าคุณดีกับเขามากเกินไปหรือเปล่า เขาเคยบอกหรือเปล่าคะ คนนี้เผลอๆแอบไปนั่งนอนคิดว่าคนดีๆแบบคุณมาเจอเขาก็ต้องจบแบบเนี้ย Eight of Pentacles ซึ่งความรู้สึกเหมือนบอกว่าคุณไม่สมควรได้รับ การปฏิบัติหรือ treat แบบนี้จากเขาเลยอ่ะ ก็สมควรแล้วที่เขาถอยออกไป นะคะ ค้างคาใจเนาะ ขออีกหนึ่งใบ ถ้ามันยังค้างคาใจแบบนี้เดี๋ยวเปิดเพิ่มค่ะ โอ้ Ace of Cups คุณคิดถึงเขาอะ คุณคิดถึงเขาอะ ทำไมคุณต้องการเขาคะ ทำไมคะ อ่ะ ทำไมคุณต้องการเขา ทำไม Six of Wands ต้องการการทำความเข้าใจแก้ไข เผชิญไปด้วยกัน เพราะว่าอยู่ดีเขาไป แต่เราพร้อมที่จะเข้าใจและเผชิญปัญหากับเขา เขาไม่อยู่ให้คุณได้แก้ไข สิ่งที่ มันได้พังลงไปแล้ว แต่คุณก็ยังรอเขาอะ รอเพื่อที่จะแก้ไขไปด้วยกัน มันคุ้มค่าไหมคะ ถามใจตัวเองนะ โอเค ถ้าสถานการณ์ไม่ใช่ปิดไป เพราะว่าค่อนข้างเป็นพลังงานที่ไม่โอเคนะคะ ให้คุณดูสัญญาณดีๆ ว่าคนนี้คุ้มค่าและใช่หรือไม่ ถ้ายังไม่ใช่ที่สุดในใจ นะคะ ปลดปล่อยตัวเองค่ะ ปลดปล่อยตัวเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย ปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ ให้เราไปเจอแสงสว่างที่ดี เรามีปัญหาตรงนี้เราแก้ไขที่ตัวเรานะคะ แล้วก็ปลดปล่อยซะ เพราะว่าอะไร Princess of Wands นะคะ ช่องนี้ไม่อ่านไพ่กลับหัวนะ ขี้เกียจ ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ คือ เราจะตีความหมายที่เราพึงพอใจด้วยเนาะ ก็คือมันออกมาแบบนี้ ดังนั้นจริงๆคุณฉลาดพอที่จะแก้ไขมันด้วยตัวคุณเองโดยการถอยออกมา ทั้งที่เราก็ค่อนข้างจะรู้อยู่ว่ามันควรจะจบไหม เหมือนที่เขาเป็น เหมือนที่เขาทำ ณ ตอนนี้นะคะ เรารู้อยู่ อย่าแกล้งเป็นไม่รู้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่โรแมนต์อยากบอกอะไรกับเรา โอ้ Deception กับ Engagement มันมีอยู่2กรณี ขอพูดเป็น2กรณีแล้วกันเป็นภาพรวม แต่ถ้าพูดภาพเดียวก็คือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก่อนหน้านี้ โกหกสารพัดสารเพ ว่าไม่มีใคร แต่จริงๆแล้ว engagement กับใครก็ไม่รู้ หรือแอบไปกับใครก็ไม่รู้ นะคะ เราจะไม่พูดว่าไปแอบมั่นก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ได้ นะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะโกหก หรือว่ามาไม่ได้หลอกลวงเราแต่มาพูดเหมือนให้ความหวังว่า จะบอกว่ายังไง คือว่าไม่มีแฟนโสดอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ New Love เนี่ย คนนั้นถ้าเขาคุยกับคุณแล้วอยู่ดีเขาหายไป เขาอาจจะไปอะไรกับใครก็ได้นะคะ แล้วคุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ด้วย แค่นั้นเอง อีก2ใบ This could be the one เป็น หนึ่งในใจให้ตัวเองก่อน นะคะ เนี่ยเป็นหนึ่งในใจให้ตัวเองแล้วพร้อมที่จะ มี partner new love คนใหม่ๆให้ตัวเองที่ดีกว่านี้แน่นอนค่ะ มันจะเกิดความ romantic feeling ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปแสดงว่าคนต่อไปเนี่ยเขาจะสร้างความ romance ให้กับคุณนั่นเองนะ มันจะมีจุดใดจุดหนึ่งนั่นเองแหละ นะ หามันให้เจอนะคะ Worth waiting for เนี่ย เดี๋ยวจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ต้องห่วง ความสัมพันธ์นี้เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ใช่ คือไม่ใช่คนที่ใช่ที่สุดในชีวิต แล้วก็ยังไม่ใช่เวลานี้กับคนนี้นะคะ ถ้าเขาอะไรกับเราไปก็คือปล่อยผ่านค่ะ work ค่ะ เคลียร์ โอเค กลุ่มที่2 ตรงไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะ The Sun เห็นไหมอ่ะ โอเค มันตอนกลางคืนแล้วเราก็แบบ ใช้แสงด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงนะทำไมเขาเฟดไปจากคุณแล้วก็คุยกับคุณน้อยลงนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ อย่าเพิ่งอินมากนะคะ แต่ถ้ามันตรงอินก็รับฟังค่ะ อ่าน คอมเมนต์ เฟดไปจริงด้วย Hermit เกิดขึ้น เฟดไปแบบจริงๆในใจคิดนะ Hermit เกิดขึ้นกลับไปอยู่กับตัวเอง กลับไป เนี่ย เป็นคนย้อนแย้งด้วยคนที่คุณนึกถึง เป็นคนค่อนข้างที่จะย้อนแย้ง หัวคิดอีกแบบ การกระทำอีกแบบ นะคะ เวลาอยู่ต่อหน้าคุณอีกแบบ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช่คนไม่ดีนะ เป็นคนค่อนข้างที่ นิสัยลึกลับ น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองในแบบติดๆของเขา แต่ว่าเขาก็มีโลกของเขาคืออยู่นิ่งๆ จริงๆด้วย อยู่นิ่งมากด้วยนะคะ เป็นคนโดดเด่นด้วยนะ คนที่คุณนึกถึง อาจจะโดดเด่นในสายตาของคุณนั่นแหละ หรือโดดเด่น ในแวดวงของเขาหรืออะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับการโดดเด่น แต่เขาก็มีความโดดเด่นเฉพาะตัวด้วย อาจจะเป็นเรื่องของภายนอกโดดเด่นด้วย ก็คือมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีเสน่ห์ค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะ แล้วเขาหายไปเนี่ย Nine of Cups เกิดขึ้นในใจเขา ภายนอกเป็นคนนิ่งๆแน่เลย แต่ว่าในใจเขาเขาอะไรกับใครอยู่อะอ่ะ เดี๋ยวเรามาขยายกันว่าเขามี passion กับใครอยู่นะ แต่ถ้าเป็นเราก็ขอให้เป็นไพ่ของถ้วยของความรัก นะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น ถ้าเป็นเหรียญก็จะเกี่ยวกับงาน ใช้เกี่ยวกับเงิน ถ้าเป็นไม้ก็จะเกี่ยวกับงาน หรือว่าเกี่ยวกับบุคคลด้วยนะ ถ้าเป็นดาบเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับนิสัยของเขานะคะ หรือว่าความขัดแย้งเนาะ โอเค เขามี passion หรือว่าอะไรกับใครณตอนนี้ ทำไมเขาเป็นเงียบๆล่ะ ในใจเขามี passion อะไรกับใคร ว้าว สิ่งที่พูดไป ถ้าเป็นเหรียญ ถ้าเป็นไม้ ถ้าเป็น ดาบ เป็นถ้วย คือสิ่งนั้นสิ่งนี้ คือ strength เกิดขึ้น เป็นอะไรคะ เป็นสัตว์และคน ราศีสิงห์ ไม่แน่ใจใครอยู่ราศีอะไร ถ้าคุณอยู่ในราศีสิงห์ หรือลัคนานะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้ หรือว่าคุณเกิดในเดือนของ กรกฎา สิงหากันยา โดยประมาณนะ แบบ ดูแบบไทยหรือว่าแบบตะวันตกก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงก็คือคนที่มีลักษณะแบบนี้ แล้วก็คนที่คล้ายกับเขา ถ้าคนนั้นมีความคล้ายที่นิสัยเหมือนเขาอะถ้าคุณเป็นคนแบบนี้นะ แบบเขาแบบสไตล์เนี่ยที่พูดมาเนี่ย คุณกำลังพูดถึงเขาหรือพูดถึงฉันกันแน่ คนที่มาดูไพ่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเป็นประมาณเขา แสดงว่านี่คือตัวคุณที่เขามี passion ในหัวในใจ แต่เขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ แต่เขาเงียบอยู่กับตัวเองนะคะ คนนี้นะ เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจไหมคะ โอเคนะ เราเริ่มจะงงกับตัวเอง โอเค ถ้าคุณไม่ใช่ลักษณะนิสัยแบบคล้ายๆเขาเนี่ย ก็แสดงว่า เขาน่าจะไปมี passion อะไรกับใครคนหนึ่งที่มีความแกร่งมาก แล้วก็เซ็กซี่มากนะคะ เดี๋ยวไพ่แตกแป๊บนึง โอ้ย ทำไมไพ่แตก ขออภัยนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ฉันสับปกติแต่อยู่ดีก็แบบ สุดยอดเลย แป๊บนึงนะ clarify ไพ่ใหม่ ขออภัยค่ะ อ่ะ เปิดเพิ่ม strength ว้าว Four of Swords Four of Swords สี่ดาบ คนนี้ค่อนข้างจะคลั่งไคล้และคิด18บวกกับคุณ หรือว่าคิดในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกด้วย เห็นภายนอก ของคุณเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแบบค่อนข้างแบบมีเซ็กซ์เพรียลต่อเพศตรงข้ามได้เช่นกัน ผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะ อยู่ที่จิตใจเนาะ ภายนอกค่อยว่าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่มันเป็นแรงดึงดูดไงคนเรามันจะชอบกันมันถูกชะตากันอย่างเงี้ย แต่เขานิ่งมาก นิ่งใส่เรา นิ่งแต่มีความรู้สึกนะ แล้วก็คุยน้อยลงเพราะว่าไม่รู้จะทำตัวยังไงด้วยว่าคลั่ง แล้วก็แอบหวั่นไหวเกินไป นะคะ ที่เห็นนะ แต่หัวเขาเนี่ย ลุกเป็นไฟ Two of Wands เนี่ย ก็เลยแบบคุยกับเราน้อยลง คือแบบ มีอีโก้ ไม่อยากมาตกหลุมพรางเราว่าชอบเราหรือว่าข้างเรามากเกินไป กลัวคุณจะ รู้ไกลตื่น รู้ทันเขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ย มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะ โอเค แสดงว่าคุณมาดูถูกกอง Three of Wands เนี่ย แต่ว่า ทั้งสองคนนะคะ หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะ ไม่สองคนเลยก็ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันไม่สามารถบอกว่าเป็นคุณหรือเป็นเขา กลัวการ third party โอเค ทุกคนกลัว ดังนั้นน่าจะสองฝ่าย ทุกคนกลัวการ third party หมดแหละ แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์นั้น โอเค เข้าใจนะคะว่าคนที่ไปอยู่สถานการณ์นั้น บางครั้งมันถลำ ก่อนหน้านี้มันอาจจะ เราไม่รู้อะไรไง แต่พอกลัวไง เกิดความกลัวได้ อันนี้คือพูดถึงนะคะ เล่าให้ฟัง เขาเงียบหายไป เพราะว่าเขาไม่อยากตกหลุมพรางเราเกินไปค่ะ แล้วก็กลัวการเป็น choice ได้ด้วยเช่นกัน พี่บ้า เราก็ไม่ชอบคนแบบนี้นะ คิดเองเออเองไง อ่ะ เดี๋ยวเราดูเพิ่มนะคะ Codependency ว้าว ดูก็รู้ Codependency ก็คือการแบบ addiction เขาเสพติดคุณค่ะ จงภูมิใจเถอะ <laughs> มีคนมาเสพติดชีวิตของคุณอะบางครั้งติดตามชีวิตคุณด้วยนะคะ บอกไว้เลย ถ้าคุณเป็นแบบความสัมพันธ์ที่อยู่ไกล เขาติดตามชีวิตของคุณค่ะ สุดยอดเลย Deception เนี่ย ใส่หน้ากากสุดๆ อีโก้กินเลยค่ะ ให้พังไปเลยค่ะ <laughs> ใส่อารมณ์ค่ะ ฮันนีมูน เขาอยากมาหา อุ๊ย เขาอยากมาออกเดท ถ้าอยู่ไกล อยากมาแบบอยู่ใกล้ๆ ได้เห็นอะไรได้ชัดมากกว่านี้ก็คือได้สัมผัสได้พูดคุย ได้ทัชนะคะ ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น แสดงว่าตกหลุมรักกันมาก Romantic feelings นี่ เขามีความ romantic feeling ก่อนจะรู้จักกันด้วยซ้ำก็คืออาจจะเห็นถ้าเป็นโซเชียลคืออาจจะเห็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเห็นกันปุ๊บปั๊บ เขา คิดไปไกลละอย่างเช่นอารมณ์ประมาณว่าแค่เห็นหน้าเธอเรานึกถึง อะไรนะแค่เห็นหน้าเธอเราก็นึกถึง ลูกของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกโรงเรียนให้กับลูกเราและอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะอีกหนึ่งใบ Soulmate นี่เขามองว่าเราเป็นเนื้อคู่ คนเรามีเนื้อคู่ เท่าไหร่ก็ได้ อ๋อจบแล้วนะคะตรงไม่ตรงไงสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย